สวัสดีค่ะ อยู่กับโบกี้พัทรีค่ะ การตื่นทองในเปรูเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ หลายสิบปีก่อนหน้านี้ค่ะ โดยเหล่าผู้คนหลั่งไหลเข้าไปในพื้นป่าแอมะซอนของเปรูนะคะ เพื่อจะเข้าไปขุดทองด้วยเครื่องจักรเถื่อนค่ะ แต่ปัญหาหนึ่งที่ตามมานะคะ ก็คือเมื่อผู้คนหลั่งไหลเข้าไปขุดทองเป็นจำนวนมากค่ะ ก็มีทั้งการตัดไม้ทำลายป่า การปล่อยสารเคมีหรือว่าสารพิษลงสู่แหล่งน้ำนะคะ รวมไปถึงการที่เหมืองเถื่อนจำนวนมหาศาลผุดขึ้นมา แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมตามมาค่ะ ที่ริมฝั่งแม่น้ำมาเดรเดดิโอสในเปรู เสียงเครื่องจักรดังขึ้นตลอดเวลา นี่คือเหมืองทองตั้งอยู่บนผืนป่าแอมะซอนของเปรู พวกเขาเร่งผลิตทองทั้งวันทั้งคืน รับกระแสตื่นทองครั้งใหม่ เมื่อราคาทองพุ่งทะยานไม่หยุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สิ่งที่ตามมาก็คือเหมืองผุดขึ้นเต็มไปหมด การปรากฏขึ้นของเหมืองปกติทั่วไป แม้จะเป็นเหมืองที่ถูกกฎหมายก็ยังน่ากังวล แต่ที่เปรูน่ากลัวกว่านั้น เพราะเหมืองเถื่อนผุดขึ้นราวกับดอกเห็ด
Eh, la minería es de tipo aluvial, hay que mover eh, volumen de materiales para obtener una pequeña eh, producción en este.
Cuando está el precio, el alto del oro, más mineros ilegales aparecen acá, nos invaden a esa zona todo. Y más delincuencia también, ahí están detrás de esos mineros ilegales los delincuentes.
การทำเหมืองเถื่อนนั้นแตกต่างจากเหมืองถูกกฎหมายทุกด้าน เริ่มตั้งแต่ด้านกฎหมาย เพราะแท้จริงแล้วเหมืองทองต้องขอใบอนุญาตจากรัฐ เพื่อให้รัฐเข้ามาควบคุมการดำเนินงานตามกฎหมายแรงงานและกฎหมายสิ่งแวดล้อม มีการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม จัดการน้ำเสีย และการฟื้นฟูพื้นที่หลังทำเหมือง รวมถึงจะต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัย เช่น การตรวจสอบอาคาร การป้องกันอุบัติเหตุ การฝึกอบรมคนงาน ขณะที่เหมืองเถื่อนขาดมาตรการความปลอดภัย อุปกรณ์มักเก่า หรือไม่มีมาตรฐาน ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย และที่สำคัญมักตัดไม้ทำลายป่า ใช้สารเคมีอันตราย เช่น ปรอทและไซยาไนด์โดยไม่ควบคุม ทำลายแม่น้ำ ดิน และระบบนิเวศ รวมถึงป่าไม้
Entonces, para llegar a estos depósitos minerales, en primer lugar, hay que sacrificar la vegetación. Y, de, y, y ahí viene el problema de la deforestación, evidentemente, como dice el dicho, no se puede hacer tortillas sin romper huevos, no se puede hacer minería en Madre de Dios sin sacrificar el bosque.
กระแสทองคำราคาพุ่งสูงได้ปลุกยุคตื่นทองเถื่อนครั้งใหญ่ในป่าแอมะซอนของเปรู จนสร้างบาดแผลบนผืนป่าตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา และกำลังขยายตัวรวดเร็วขึ้น เมื่อกองกำลังติดอาวุธต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาหาผลประโยชน์จากราคาทอง รายงานล่าสุดเปิดเผยว่าผืนป่ากว่า ห้าร้อยสี่สิบ ตารางไมล์ถูกแผ้วถางเพื่อทำเหมืองตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นมา ภาพถ่ายทางอากาศความละเอียดสูงเผยให้เห็นพื้นที่ป่าที่เคยเขียวชอุ่มกำลังกลายเป็นพื้นดินสีเทาแห้งแล้งเต็มไปด้วยแอ่งน้ำสีเขียวขุ่นที่เกิดจากกากของสารเคมี ในเปรูแม้ว่าเหมืองยังคงกระจุกตัวหลักอยู่ในมาเดรเดดิโอสทางตอนใต้แต่เมื่อราคาทองเป็นสิ่งเย้ายวนยั่วใจเหมืองใหม่ก็กำลังผุดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนืออย่างรวดเร็ว นอกจากป่าไม้ที่หายไปอันตรายอื่นก็ยังมีอีก กระบวนการผลิตทองคำไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทองคำกำเนิดจากแรงดันและความร้อนใต้พิภพที่ดันให้มันซึมเข้าไปในเนื้อหินก่อนกาลเวลาจะเผยให้เห็นเป็นผงทองตามลำธารหรือเป็นสายแร่ลึกใต้พื้นดิน ภูเขาทั้งลูกต้องถูกเจาะระเบิดหินหลายพันตันถูกบดจนละเอียดแล้วจึงใช้ไซยาไนด์หรืออาจจะเป็นปรอทสกัดเอาทองเพียงไม่กี่กรัมออกมาการแลกเปลี่ยนนี้ต้องจ่ายด้วยภูเขาที่หายไปแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนและชุมชนที่ต้องรับความเสี่ยง การทำเหมืองทองเถื่อนส่วนใหญ่ยังใช้เรือดูดทรายเครื่องจักรลอยน้ำที่กัดกินตะกอนริมแม่น้ำและปล่อยสารปรอทซึ่งใช้แยกทองคำลงสู่สายน้ำงานศึกษาพบว่าชุมชนริมน้ำในแถบรอเลโดทางตอนเหนือของประเทศเปรูมีระดับปรอทเฉลี่ยเกือบสี่เท่า ในชุมชนชายฝั่งของเมืองฮัวเมทางตอนเหนือของเปรู เคตี้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน นี่คือบ้านของเธอที่อาศัยอยู่กับพ่อ แม่ และน้องๆอีกสองคน เคตี้อายุ สิบเอ็ด ปี และในร่างกายของเด็กหญิงคนนี้ มีระดับสารหนูในร่างกายสะสมสูงเกินมาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนด ไม่ต่างจากซายูรีแม่ของเธอ ผลตรวจของซายูรีพบว่าเธอมีสารหนูในร่างกาย หกสิบ ไมโครกรัมต่อลิตร เกินค่ามาตรฐานของทางการเปรูถึง สาม เท่า ขณะที่อีเกอร์ น้องชายวัย เจ็ด ขวบ ก็มีค่าสูงกว่านั้น ส่วนลูกคนเล็กของบ้านนี้ อายุเพิ่ง สิบเอ็ด เดือน แม้จะคลอดมาแข็งแรง แต่แพทย์ยังคงไม่แนะนำให้ผู้เป็นแม่ให้นมบุตร
Dieron los resultados. O sea, me llamaron como gestante para que me hagan este, los análisis. Y ahí fue cuando nos llamaron para los resultados después de tres meses. Y ahí nos dijeron pues de lo que teníamos arsénico. Lo único que sentía era miedo. Porque, o sea, ya había escuchado de que eso provocaba cáncer. Y tenía ese miedo, lo único que sentía es miedo.
การทำเหมืองทองทำให้ต้องมีการเปิดหน้าดินและบดแร่ในระดับมหาศาล ซึ่งกระบวนการเหล่านี้สามารถปลดปล่อยสารหนูที่ปะปนอยู่ในแร่ธรรมชาติออกมาสู่สิ่งแวดล้อมได้โดยตรง ทั้งในดิน แหล่งน้ำ และอากาศ เมื่อมีการชะล้างของน้ำฝนหรือการระบายของน้ำเสียจากบ่อกักเก็บกากแร่ สารหนูจึงสามารถไหลสู่แหล่งน้ำดื่มของชุมชนโดยไม่รู้ตัว กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาปนเปื้อนที่มักตรวจพบในพื้นที่ใกล้เหมืองทั่วโลก เมื่อสารหนูสะสมในร่างกายนานเข้า ก็อาจก่อให้เกิดโรคเรื้อรังร้ายแรง ตั้งแต่ปัญหาผิวหนังไปจนถึงมะเร็ง ปีที่ผ่านมาที่เมืองแห่งนี้ทางการตรวจพบชาวบ้านมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอย่าง มีระดับสารหนูสูงผิดปกติ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก ในพื้นที่ที่บ้านส่วนใหญ่ปลูกแบบง่ายๆริมชายทะเล แต่นอกจากรอบๆจะมีเหมืองทองแล้ว หลังชุมชนยังเป็นแนวเขาที่มีท่อส่งแร่ทองแดงและสังกะสีจากเหมืองส่งตรงสู่ท่าเรือ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่นระบุว่าหากมีการตรวจคัดกรองเพิ่มเติม ตัวเลขผู้ป่วยอาจสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งชุมชน แต่ต้นตอของการปนเปื้อนก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ
Las entidades que tienen que ver con el monitoreo medioambiental tendrían que actuar, ¿no? Y hasta el momento no tenemos respuestas concretas. No se sabe dónde, de dónde proviene esta contaminación.
หลายครอบครัวอพยพจากที่นี่ชั่วคราว รวมถึงบ้านของซายูรี ก็เคยพาลูกๆไปอยู่ที่อื่น เพื่อล้างสารพิษ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับ เพราะไม่อาจละทิ้งอาชีพประมงได้ โอกาสทำงานอื่นของพวกเขาแทบไม่มี และรายได้ก็ไม่เพียงพอสำหรับการซื้อน้ำดื่มบรรจุขวด หรือแม้กระทั่งนมผงสำหรับลูกน้อย
Y lo que nos recomendó el doctor fue de que lo mismo, que nos salgamos de acá y que no le demos, bueno, que yo no le dé a pecho a mi bebé, porque le iba a pasar más.
Nosotros estamos abandonados acá en el puerto. Eh, no tenemos ayuda de nadie. Tenemos una minera que es tan poderosa que no podemos hacer nada. Estamos con, con las manos atadas.
ชนพื้นเมืองในเปรูถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ พวกเขาถูกรุกรานถิ่นที่อยู่อาศัย และร้ายแรงที่สุดก็คือการคุกคามชีวิตค่ะ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางอ้อมที่ว่านี้นะคะ ก็คือการที่เหมืองเถื่อนต่างๆค่ะ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ในปี สองพันสิบเจ็ด มีตัวเลขระบุว่าชาวเปรู ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยหก คน บอกว่าตนเองเป็นชนพื้นเมือง หรือคิดเป็นราว ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ และส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าแอมะซอนของเปรู ท่ามกลางผืนป่าฝนหนาทึบของแอมะซอนทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ บนพื้นที่รอยต่อระหว่างเปรูและบราซิลชนพื้นเมืองอามาฮัวกา หรือที่รู้จักกันในชื่ออีกหลายชื่อ ยังคงดำรงชีวิตตามวิถีบรรพบุรุษที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน พวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มชนดั้งเดิมที่เคยแยกตัวออกจากโลกภายนอกเกือบสมบูรณ์ จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบแปด จึงได้มีการติดต่อกับชาวตะวันตกครั้งแรก อามาฮัวกาดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์ หาปลา ทำไร่หมุนเวียน และเก็บเมล็ดคาสตันยาเพื่อมาขายพวกเขาบางส่วนทำงานในอุตสาหกรรมไม้หรือน้ำมัน รวมถึงทำงานรับจ้างเพื่อเลี้ยงครอบครัว แม้จะปรับตัวเข้ากับเศรษฐกิจสมัยใหม่ แต่หัวใจของวิถีชีวิตยังคงผูกพันกับป่าและแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงพวกเขามาหลายชั่วอายุคน
Depredar el bosque, tenemos que mantener porque es el pulmón de nuestra humanidad que nos va a servir años más atrás todavía a, nuestro, a los nietos, bisnietos, ¿no? Que vienen en el futuro. Entonces, si depredamos nuestro bosque, nosotros mismos nos estamos matando entre nosotros.
หากย้อนกลับไปในอดีตเมื่อปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ชนเผ่านี้เคยเจอยุคตื่นยางพารามาก่อน นั่นทำให้มีการใช้แรงงานชนพื้นเมืองอย่างทารุณ เวลาผ่านไปพวกเขาได้รับเอกสารสิทธิ์ในที่ดินของบรรพบุรุษ แต่เส้นทางการอยู่รอดยังเต็มไปด้วยอุปสรรค เพราะล่าสุดพวกเขากำลังเจอยุคตื่นทอง เพียงข้ามแม่น้ำปาริอามานุก็จะเห็นภาพป่าถูกไถราบเป็นพื้นที่โล่ง บ่อดินขนาดมหึมาที่ไม่เคยถูกหยุดขุดเสียงเครื่องจักรดังสะท้อนยังคงค้างในป่าที่เคยเงียบสงบ ภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันว่ามีจุดทำเหมืองหลายแห่งหน้าพื้นที่ของชาวอามาฮัวกา แต่สิ่งที่ต่างไปจากยุคตื่นยางพารา คือตอนนี้พวกเขามีเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดินอย่างถูกกฎหมายแล้ว
Para nosotros poder este, monitorear y que no seamos invadidos, pues, por la minería, por la tala ilegal o invasiones de, de colonos, ¿no? Migrantes que vienen como en otros sitios se ve, ¿no?
กลางพื้นป่าแอมะซอนของเปรูที่เขียวทึบและอ่อนไหวต่อการรุกรานมากขึ้นทุกปี สมาชิกของชุมชนชนพื้นเมืองชีปิโบโคนิโบออกลาดตระเวนด้วยอาวุธคู่กายแบบดั้งเดิม นั่นคือธนูและลูกศร แต่ภารกิจของพวกเขายิ่งใหญ่กว่านั้นมาก นั่นคือการปกป้องพื้นป่าที่ให้ชีวิตแก่พวกเขามาหลายชั่วอายุคน
La flecha, arco, nuestra defensa, porque antigua nuestro, antigua nuestro, nuestro abuelo así enfrentaba.
ภารกิจในแต่ละวันคือการหยุดผู้บุกรุก ทั้งคนตัดไม้และชาวไร่ที่รุกล้ำเข้ามาลึกขึ้นทุกวัน ขณะที่ทีมลาดตระเวนกำลังเข้าไปเจรจากับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังโค่นต้นไม้อยู่ ผู้นำทีมอธิบายวิธีทำงานของพวกเขาว่าจะเริ่มจากการคุย แต่ถ้ามีใครเริ่มแข็งกร้าวขึ้นมา ก็ต้องมีการตอบโต้ไป
Decir que nosotros pacíficamente nos acercamos a las personas, tal cual como, pero si alguien se pone poco rebelde, entonces la reacción de la gente frente a una, una reacción y una acción. Entonces algunas veces le hemos quitado eh, moto, sus motosierras, sus herramientas de trabajo, ¿no? Por decir. Entonces, pero si no es así, eh, nos dialogamos, damos a conocer a la gente que está en nuestro territorio comunal, respetamos a ellos y también queremos que nos respete a nosotros. Entonces, señores, este, hasta acá nomás el trabajo.
ครั้งนี้ก็เช่นกัน พวกเขาเข้าไปขอให้ชายกลุ่มหนึ่งหยุดตัดต้นไม้ ก่อนที่คนกลุ่มนั้นจะเก็บเลื่อยยนต์และเดินออกจากพื้นที่ไปอย่างเงียบๆ จนถึงทุกวันนี้ชนพื้นเมืองก็ยังคงเดินหน้าปกป้องผืนป่าแอมะซอน ไม่ใช่แค่เพื่อวันนี้ แต่ยังเพื่อวันข้างหน้าที่ลูกหลานของพวกเขาจะได้เติบโตบนพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เหมือนที่บรรพบุรุษเคยรู้จัก นอกจากปัญหาเหมืองที่รุมเร้าเปรูอยู่นะคะ เปรูก็ยังเผชิญปัญหาอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งอาชญากรรมและยาเสพติด เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านในลาตินอเมริกาค่ะ สร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนที่ออกมาประท้วงต่อต้านรัฐบาลนะคะ เพราะพวกเขามองว่ารัฐบาลยังจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ยังไม่เด็ดขาดค่ะ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เปรูถอดถอนอดีตประธานาธิบดีดีนาโบลูวาเต้ออกจากตำแหน่ง หลังปัญหาอาชญากรรมทวีความรุนแรง หลังจากนั้นโฮเซ่เครีรับตำแหน่งประธานาธิบดีรักษาการ แต่ถึงแม้จะได้ประธานาธิบดีคนใหม่แล้ว แต่ประชาชนกลับลงถนน กล่าวหาผู้นำทั้งเรื่องคอร์รัปชันและอิทธิพลขององค์กรอาชญากรรมในวงการการเมือง
No, nadie está acá eh, tratando, buscando mejoras para el país, solamente están buscando mejoras para ellas, limpiar su imagen y seguir mantenerse en el poder por más años como hasta ahora lo están haciendo.
โฮเซ่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและส่งทหารลงถนนด้วยเหตุผลการรักษาความปลอดภัยและควบคุมการประท้วง แต่มันสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนบางกลุ่ม เพราะพวกเขามองว่าทหารควรไปทำหน้าที่ปราบปรามอาชญากรรมมากกว่า
Pienso que sí debe sacarlo al ejército siempre, para, para los robos, extorsiones, para las, para los asaltos a, a los jóvenes, a las, ya no se puede caminar por las calles libremente, llegas a la puerta de tu casa, ahí mismo te cuadran.
Ha funcionado. Acá lo que tiene que invocar el Estado es otra estrategia, inteligencia, de otra manera, pero este estado de emergencia no funciona. Todos ya han pasado por ese caso, pero ninguno se ha funcionado. Más bien perjudica a los negociantes, otras actividades.
ปัญหาอาชญากรรม ยาเสพติด กลายมาเป็นปัญหาใหญ่ในเปรู และมันทวีความเข้มข้นขึ้น น่ากังวลไม่แพ้การทำเหมืองเถื่อน หรือการตัดป่าในป่าแอมะซอน แม้กระทั่งกับอาชีพที่ดูจะธรรมดา อย่างคนขับรถโดยสาร การออกมาทำงานในหนึ่งวันของพวกเขา ก็อาจจะเสี่ยงตายได้ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เดวิดออกไปขับรถโดยสารประจำทางแต่หลังๆมานี้เดวิดบอกว่าการออกไปทำงานอาจจะทำให้เขาเสียชีวิตได้เลย ธุรกิจเดินรถจำนวนมากในเปรูต้องจ่ายค่าคุ้มครองรายเดือนให้แก๊งอาชญากรรม หากไม่ทำ มือปืนก็จะถูกส่งมาจัดการคนขับ โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ มีเหตุฆาตกรรมจากการกรรโชกทรัพย์ อย่างน้อย หนึ่งร้อยสอง คดีในกรุงลิมา เหยื่อส่วนใหญ่คือคนขับรถเมล์และมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
Todos los días salgo de casa y no sé si, si voy a regresar. A veces salgo de casa ya despidiendo a, mis, a mi esposa, a mis hijas, encargándoles, ¿no? Que más que nada a mi esposa, eh, diciéndole pues, ¿no? Que, que le cuide bastante a mis pequeñas. Mi temor a venir a laborar es por los mismos problemas que está pasando, por la extorsión, por la delincuencia. Como ustedes saben que mis compañeros han sufrido el atentado, ¿no? Han sido baleados, están heridos y uno que está más grave. Pasaje adelante, por favor, lo que se ve para atrás. Buenas tardes.
วิกฤตอาชญากรรมที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในเปรู ส่งผลกระทบหนักต่อภาคการขนส่ง โดยเฉพาะการข่มขู่กรรโชก และความรุนแรงต่อผู้ประกอบอาชีพคนขับรถโดยสาร เฉพาะในปีนี้มีคนขับอย่างน้อย สี่สิบเจ็ด คนเสียชีวิต จากการโจมตีที่เชื่อมโยงกับการกรรโชกค่าคุ้มครอง มาโก อันโตนิโอ อัวมัน ก็เป็นคนขับรถเมล์ที่ถูกยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ระหว่างรอเติมน้ำมันเขารอดตายอย่างหวุดหวิด ในคลิปจากโทรศัพท์ที่เขาเปิดให้ผู้สื่อข่าวดู ร่างของเขานอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นรถ
Me dispara el delincuente, traspasa, me roza esta parte de acá, como ustedes están viendo, y entra por la, para mi pierna izquierda, traspasa, entrada y salida.
วันนี้เขายังคงรักษาตัวจากบาดแผลกระสุน และหลังจากปาฏิหาริย์ที่รอดชีวิต เขาบอกว่าไม่อยากกลับไปทำงานเป็นคนขับรถอีกต่อไป
Es la más peligrosa que hay ahorita en el Perú. La profesión, para mí, más peligrosa es ser chofer y transportista. De verdad. No veo en otro país que es así. De verdad.
ในอุตสาหกรรมเหมืองก็ไม่ต่างกัน การข่มขู่ ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะเหมืองเถื่อนมักจะนำพาอาชญากรมาด้วยเสมอ
Estaban poniendo la cinta peligro y atrás la han sorprendido con machete. Esas tres personas con machete la han agarrado. A los trabajadores lo han herido, los dos hermanos. Ahorita están en hospital grave.
คำว่าตื่นทองอาจจะเป็นคำที่ทำให้หลายคนตาโตลุกวาว เพราะทองคำมีมูลค่า มีราคาที่แพงแสนแพง แต่สำหรับคนในเปรู คนท้องที่หรือคนพื้นเมือง ทองคำมีราคาที่แพงมาก บางคนแลกมาด้วยสุขภาพ บางคนแลกมาด้วยชีวิต ดังนั้นราคาทองคำที่แท้จริงที่พวกเขาต้องจ่าย ก็อาจจะแพงมากกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด